คุณเคยได้ยินเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันหรือไม่ พื้นที่ลึกลับกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ที่ถูกขนานนามว่าสุสานแห่งมหาสมุทร ที่นี่คือสถานที่ซึ่งเรือและเครื่องบินนับร้อยลำหายสาบสูญไปโดยไร้ร่องรอย เสียงวิทยุที่ขาดหายไป เข็มทิศที่หมุนวนอย่างไร้ทิศทาง และนักบินที่รายงานเป็นครั้งสุดท้ายว่า ทุกอย่างผิดปกติไป ก่อนที่พวกเขาจะหายไปในห้วงทะเลลึก ตำนานลี้ลับที่เต็มไปด้วยปริศนาแห่งนี้ได้ถูกเล่าขานมาตลอดหลายสิบปี บางคนบอกว่านี่คือประตูสู่โลกอีกมิติ บางคนเชื่อว่าที่นี่คืออาณาเขตของอารยธรรมโบราณที่สาบสูญอย่างแอตแลนติส และบางคนก็สงสัยว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอาจเกี่ยวข้องกับการหายสาบสูญเหล่านี้ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร เรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ยังคงชวนให้ผู้คนทั่วโลกตั้งคำถามจนถึงทุกวันนี้ ย้อนเวลากลับไปในวันที่ ห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นี่คือวันที่เหตุการณ์ซึ่งทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาถูกจารึกในประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน นั่นคือเหตุการณ์ของเที่ยวบินที่ สิบเก้า หรือ Flight สิบเก้า เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ Avenger ของกองทัพเรือสหรัฐ ห้า ลำ ได้ออกเดินทางฝึกบินตามปกติจากฐานทัพที่ฟลอริดา พวกเขามีนักบินที่มากประสบการณ์ นำทีมโดยผู้บังคับการชาลส์เทเลอร์ ทุกอย่างควรจะเป็นภารกิจฝึกซ้อมง่ายๆ ที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่กลับกลายเป็นว่านี่คือการเดินทางเที่ยวบินสุดท้ายของพวกเขา รายงานวิทยุที่ถูกบันทึกเอาไว้ในวันนั้น เต็มไปด้วยความผิดปกติ นักบินบางคนบอกว่าเข็มทิศหมุนผิดทิศ บางครั้งหมุนวนไม่หยุด ราวกับสูญเสียการควบคุมการนำทาง เสียงวิทยุที่บันทึกไว้ตอนสุดท้าย เต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว เทเลอร์บอกกับฐานทัพว่า เราหาทิศทางไม่เจอ ทุกอย่างดูผิดปกติไปหมด แม้แต่ทะเลก็ไม่เหมือนเดิม จากนั้นเสียงก็เงียบหายไปตลอดกาล กองทัพสหรัฐไม่รอช้า พวกเขาส่งเครื่องบินค้นหาแบบมาตินมาริเนอร์ออกไปตามหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เครื่องบินค้นหาลำนี้กลับหายไปด้วยเช่นกัน ลูกเรือกว่า สิบสาม ชีวิตหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย เหมือนกับถูกดูดกลืนเข้าไปในมหาสมุทรที่ไม่มีวันคืนกลับ นับจากวันนั้น ชื่อของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก แต่เหตุการณ์ลึกลับไม่ได้มีเพียงแค่นั้น ก่อนหน้า Flight สิบเก้า ยังมีคดีเรือที่ถูกบันทึกไว้เช่น เรือ U S S Cyclops ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดมหึมา มีลูกเรือกว่า สามร้อย คน มันออกเดินทางจากบราซิลไปยังสหรัฐ แต่ไม่เคยไปถึงฝั่งอีกเลย สิ่งที่น่าขนลุกคือ เรือขนาดใหญ่อย่าง U S S Cyclops กลับหายไป โดยไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีเศษซาก ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคำอธิบาย มันราวกับถูกลบออกจากโลกใบนี้ เมื่อฟังเรื่องราวเหล่านี้ คุณอาจสงสัยว่า แล้วมันเป็นไปได้ยังไง ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี การสื่อสารและเรดาร์ เรือลำใหญ่ขนาดนั้น หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดหลายลำพร้อมกัน จะหายไปได้ยังไง โดยไม่มีร่องรอย คำถามนี้เองที่ทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดากลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เราจะพาคุณไปสำรวจปริศนาของสามเหลี่ยมมรณะนี้ ทะเลลึกที่เงียบงัน แต่อาจซ่อนคำตอบที่โลกยังไม่รู้
หลังจากเหตุการณ์เที่ยวบินที่ สิบเก้า และเรือ U S S Cyclops ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ เรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็เริ่มถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง สื่อมวลชนต่างขุดคุยเรื่องราวการหายสาบสูญที่เกิดขึ้นในอดีตมาเล่าใหม่ ทำให้ผู้คนทั่วโลกเริ่มตระหนักว่า นี่อาจไม่ใช่แค่เหตุบังเอิญทั่วไป แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่เดียวกัน ความน่าสะพรึงก็ยิ่งทวีคูณขึ้น เมื่อพบว่ามีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นอีกหลายครั้งในเวลาต่อมา ย้อนกลับไปในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องราวของเรือเอลเลนออสตันถูกเล่าต่อกันอย่างเงียบๆ แต่ชวนให้คนขนลุก เรือสินค้าลำนี้แล่นอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก ก่อนจะพบเรือลึกลับที่แล่นอยู่โดยไร้ลูกเรือ กัปตันของเอเลนออสตันจึงตัดสินใจส่งลูกเรือบางส่วนขึ้นไปตรวจสอบ และเมื่อทุกอย่างดูปลอดภัย เขาก็สั่งให้ลูกเรือบางคนขับเรือลำนั้นตามมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรือลำนั้นกลับหายไปกลางมหาสมุทรท่ามกลางสายตาของเรือแม่ที่แล่นอยู่ไม่ไกลนัก ราวกับมันถูกกลืนหายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นไม่กี่วัน เรือไร้เงานั้นกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ก็ยังคงไม่มีลูกเรือสักคนเดียว เรื่องนี้แม้จะไม่มีบันทึกทางการยืนยันแน่ชัด แต่ก็ถูกเล่าต่อในหมู่นักเดินเรือ จนกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานของเบอร์มิวดา หลายปีต่อมา เหตุการณ์ Star Tiger และ Star Ariel ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ทั้งสองคือเครื่องบินโดยสารที่หายสาบสูญไปในพื้นที่เดียวกัน ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีซากปรักพังๆใดๆถูกค้นพบ แม้ว่าจะมีการค้นหาครั้งใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง แต่กลับไร้ร่องรอย ราวกับเครื่องบินทั้งลำและผู้โดยสารทั้งหมด ถูกลบหายไปจากโลก เสียงลือเสียงเล่าอ้างจึงเริ่มแตกแขนงออกไปมากมาย นักทฤษฎีบางคนอ้างว่า ที่นี่คือจุดที่สนามแม่เหล็กโลกผิดปกติ ทำให้เข็มทิศไม่สามารถชี้ทิศทางได้ถูกต้อง นักบินจึงหลงทิศและหมดเชื้อเพลิงจนตกทะเล แต่ก็ยังไม่อาจอธิบายได้ว่าทำไมถึงไม่พบซากปรักพังๆใดๆเลย ขณะที่บางคนเชื่อว่า ในน่านน้ำแห่งนี้มีกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมที่ไหลเชี่ยวกราก หากมีสิ่งใดตกลงไปในทะเล ก็อาจถูกพัดพาไปไกลเกินกว่าจะค้นพบได้ แต่ถึงอย่างนั้น การหายสาบสูญพร้อมกันทีละหลายร้อยชีวิต ก็ยังเป็นปริศนาที่ชวนให้สั่นสะท้าน มีอีกทฤษฎีที่สร้างความหวาดกลัวไม่น้อย คือเรื่องของแก๊สมีเทนไฮเดรตที่อยู่ใต้พื้นมหาสมุทร นักวิทยาศาสตร์บางคนคาดว่า หากมีการระเบิดของแก๊สเหล่านี้ขึ้นมา มันอาจทำให้แรงพยุงของน้ำทะเลหายไปชั่วขณะ เรือที่ลอยอยู่เหนือน้ำอาจจมลงไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีเวลาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ส่วนเครื่องบินที่บินอยู่ต่ำ ก็อาจสูญเสียการควบคุมและตกลงมาอย่างกระทันหัน แต่นี่ก็ยังคงเป็นเพียงสมมุติฐานที่ไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้จริง สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแตกต่างจากเหตุการณ์สูญหายที่อื่น ก็คือความต่อเนื่องและความลึกลับที่เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นเวลานับร้อยปี ทุกครั้งที่มีรายงานการหายไป ข่าวก็จะถูกขยายต่อและโยงเข้ากับเรื่องเก่าๆ จนกลายเป็นเครือข่ายตำนานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ความกลัวของผู้คนไม่ได้เกิดจากการหายสาบสูญเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากความจริงที่ว่า มันอาจเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้ โดยไม่มีใครสามารถอธิบายหรือหยุดยั้งมันได้ เรื่องเล่าของกะลาสีเรือที่บอกว่าตนเห็นทะเลหมอกประหลาดที่บดบังทัศนวิสัยจนมองอะไรไม่เห็น เสียงลึกลับที่ดังมาจากทะเลโดยไร้ที่มา หรือแม้กระทั่งแสงประหลาดที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรกลางดึก ล้วนเป็นชิ้นส่วนที่เสริมสร้างความเชื่อว่า ที่นี่อาจไม่ได้เป็นเพียงทะเลธรรมดา แต่เป็นประตูไปสู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่มนุษย์ยังไม่อาจเข้าถึงและไม่อาจทำความเข้าใจ เมื่อฟังเรื่องราวเหล่านี้ ผู้คนจำนวนมากอาจเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วจริงๆ แล้ว สามเหลี่ยมเบอร์มิวดามันคืออะไรกันแน่ มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความผิดพลาดของมนุษย์ หรือต่างทีมันอาจมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนตัวอยู่ภายใต้ผืนน้ำอันเวิ้งว้างนั้น และนี่ก็คือจุดที่ทำให้เราต้องเดินทางลึกลงไปอีก เพื่อค้นหาว่าความลี้ลับนี้มีคำตอบจริงหรือไม่ หรือมันคือปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มนุษย์อย่างเราจดจำมันตลอดไป
เมื่อเรื่องราวของการหายสาบสูญในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาถูกเล่าต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันไม่ใช่แค่ข่าวจากหนังสือพิมพ์หรือรายงานของกองทัพเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงคำบอกเล่าของผู้ที่รอดชีวิต และผู้ที่เคยเผชิญเหตุการณ์ประหลาดในน่านน้ำแห่งนี้ด้วย เรื่องราวเหล่านี้แม้จะไม่อาจพิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากลายเป็นพื้นที่ต้องคำสาปที่ใครๆต่างหวาดกลัว นักเดินเรือบางคนเล่าว่า พวกเขาเคยเห็นทะเลสงบอยู่ดีๆ แต่ในเวลาเพียงไม่กี่นาที คลื่นขนาดใหญ่ก็โหมกระหน่ำ ราวกับกำแพงสูงหลายสิบเมตร ท้องฟ้าที่สดใสกลับมืดครึ้มอย่างกระทันหัน เหมือนโลกเปลี่ยนสภาพในพริบตาเดียว กะลาสีบางคนอ้างว่าได้ยินเสียงกรีดร้องประหลาดที่ดังลอดมาจากทะเลลึก เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ไม่ใช่ของสัตว์ แต่เป็นเสียงที่ทำให้ขนลุกไปทั้งร่างกาย และที่ยิ่งน่าพิศวงคือ บันทึกของนักบินบางคนที่รอดออกมาได้ พวกเขาพูดถึงหมอกประหลาดที่โอบล้อมเครื่องบิน จนระบบนำทางผิดเพี้ยน เข็มทิศหมุนไปมาอย่างไร้ทิศทาง และเมื่อทะลุหมอกออกมาอีกครั้ง เวลาในนาฬิกากลับหายไปหลายชั่วโมง ราวกับพวกเขาได้หลุดเข้าไปอยู่ในอีกห้วงเวลาหนึ่ง เรื่องทำนองนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม ถึงกับเสนอสมมุติฐานว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอาจมีช่องว่างของกาลเวลา หรือ Time Warp ที่ทำให้ผู้คนหลุดหายเข้าไปในอีกมิติหนึ่งก็ได้ ขณะเดียวกัน กลุ่มนักทฤษฎีลี้ลับก็โยงเรื่องนี้เข้ากับอารยธรรมโบราณที่สาบสูญไปนานแล้ว หลายคนเชื่อว่าที่ใต้ของทะเลแถบนี้อาจเป็นที่ตั้งของแอตแลนติส เมืองในตำนานที่ถูกกล่าวว่ามีเทคโนโลยีก้าวล้ำ และพลังงานลึกลับเกินกว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันจะเข้าใจ หากแอตแลนติสมีอยู่จริง และพลังงานบางอย่างของมันยังคงทำงานอยู่ใต้ท้องทะเล ก็อาจอธิบายได้ว่าทำไมเครื่องบินและเรือถึงประสบกับความผิดปกติของสนามแม่เหล็กและระบบนำทาง นอกจากนั้นยังมีคำอธิบายที่ลี้ลับยิ่งกว่านั้น บางคนบอกว่าพวกเขาเคยเห็นวัตถุบินลึกลับ หรือ ยู เอฟ โอ ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีการเล่าถึงแสงสว่างประหลาดที่พุ่งขึ้นจากผืนน้ำในยามค่ำคืน ก่อนจะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย นักทฤษฎีที่เชื่อในสิ่งมีชีวิตนอกโลก จึงตั้งข้อสังเกตว่าบางทีการหายสาบสูญเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดจากทะเลหรือพายุ แต่มันอาจเป็นการลักพาตัวของสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่ามนุษย์ก็เป็นได้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนยิ่งหวาดกลัว ก็คือหลายกรณีของการสูญหาย ไม่ได้ทิ้งร่องรอยใด ๆ ไว้เลย ไม่มีซากเรือ ไม่มีชิ้นส่วนเครื่องบิน ไม่มีแม้แต่เศษข้าวของลอยอยู่บนผืนน้ำ ทั้งๆที่ตามปกติแล้ว หากเกิดอุบัติเหตุทางทะเล หรือทางอากาศ อย่างน้อยต้องมีสิ่งตกค้างที่บ่งบอกว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มันกลับว่างเปล่า ราวกับมีมือที่มองไม่เห็น คอยเก็บกวาดทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมด เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เพียงทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดากลายเป็นตำนาน แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนและผู้สร้างภาพยนตร์นับไม่ถ้วน ภาพของมหาสมุทรลึกลับที่กลืนกินทุกชีวิตอย่างไร้ร่องรอย ถูกถ่ายทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้ชื่อเบอร์มิวดากลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าพรั่นพรึง แต่คำถามที่ยังคงค้างอยู่ก็คือ นี่คือความจริง หรือเพียงภาพลวงตาที่ถูกขยายเกินจริง การที่เรือและเครื่องบินจำนวนมากหายไปนั้น อาจเป็นเพียงความบังเอิญผสมกับอันตรายของธรรมชาติในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพายุรุนแรง และกระแสน้ำเชี่ยวกราด หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่อาจเข้าใจ และเมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้คำตอบบางอย่างอาจเริ่มชัดขึ้น แต่ก็ยังไม่อาจลบเลือนความรู้สึกได้ว่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอาจเป็นมากกว่าพื้นที่ในทะเลธรรมดาธรรมดาก็เป็นได้ มันอาจเป็นรอยต่อของโลกที่เราอยู่กับสิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งก็เป็นได้
ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความลี้ลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา กลายเป็นปริศนาที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดนักผจญภัย และผู้หลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ยังเป็นโจทย์ท้าทายของนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยจำนวนมาก พวกเขาพยายามหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ต่อเหตุการณ์การสูญหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ บางก็มุ่งไปที่การวิเคราะห์ด้านภูมิศาสตร์ บางก็ศึกษาสภาพอากาศและการเดินเรือ ขณะที่บางคนกลับมองว่า ความจริงทั้งหมดอาจเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกขยายจนเกินจริง หลายรายงานจากหน่วยงานอย่าง คณะกรรมการความปลอดภัยแห่งชาติสหรัฐ และองค์การสมุทรศาสตร์ระบุว่าจำนวนเรือและเครื่องบินที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแท้จริงแล้วไม่ได้มากไปกว่าพื้นที่อื่น ๆ ของมหาสมุทรโลก เพียงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่มักมีลักษณะผิดปกติ และถูกนำเสนอโดยสื่อในลักษณะที่ชวนให้ขนลุกมากกว่าทำให้มันกลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเพียงแค่พายุใหญ่ หรือการตัดสินใจผิดพลาดของนักบิน ก็อาจเพียงพอที่จะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์มากมาย แต่ก็ยังมีหลายเหตุการณ์ที่ไม่สามารถไขปริศนาได้ทั้งหมด เช่นเหตุการณ์ไฟลต์สิบเก้า ที่นักบินรายงานความผิดปกติของเข็มทิศ หรือการที่เรือบางลำถูกพบลอยอยู่กลางทะเล โดยไม่มีลูกเรือ เรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นช่องว่างที่เปิดโอกาสให้ทฤษฎีเหนือธรรมชาติเข้ามาเติมเต็ม หลายคนยังคงเลือกที่จะเชื่อว่า ที่นี่คือประตูมิติที่เชื่อมโลกมนุษย์กับอีกมิติหนึ่ง หรืออาจเป็นร่องรอยของพลังงานจากอารยธรรมโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ใต้มหาสมุทร สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ อิทธิพลของตำนานสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาต่อจิตใจของมนุษย์ เราในฐานะมนุษย์มักถูกดึงดูดด้วยความลี้ลับ และสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ยิ่งเรื่องใดที่เต็มไปด้วยปริศนา ยิ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจและถูกจดจำ เรื่องเล่าของเบอร์มิวดาจึงไม่ได้เป็นเพียงบันทึกประวัติศาสตร์ของการเดินเรือหรือการบินเท่านั้น แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นถึง ธรรมชาติของมนุษย์ที่โหยหาคำตอบต่อสิ่งที่เกินความเข้าใจ และในที่สุดคำถามที่สำคัญกว่าการรู้ว่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคืออะไรกันแน่ ก็คือ เราจะรับมืออย่างไรกับสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจได้ในทันที จะเลือกใช้เหตุผลและวิทยาศาสตร์ค่อยๆ ค้นคว้าหาคำตอบ หรือจะปล่อยให้ความกลัวและความลี้ลับครอบงำจิตใจของเรา เพราะบางครั้งคำตอบที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่การไขปริศนาภายนอก แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจความกลัวในใจของมนุษย์เอง สุดท้ายนี้ เรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอาจจะยังคงเป็นปริศนาที่ไม่วันไขกระจ่าง ไม่ว่าโดยวิทยาศาสตร์หรือเรื่องลี้ลับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่รู้ ที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับโลกใบนี้อยู่เสมอ บางที ความลี้ลับก็คือแรงผลักดันให้มนุษย์ไม่หยุดที่จะค้นหา และไม่หยุดที่จะตั้งคำถาม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ปริศนาที่ผืนน้ำยังคงเก็บงำคำตอบไว้จนถึงทุกวันนี้ คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังก็คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่อาจเข้าใจได้ คุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับความลี้ลับนั้น ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างหรือไม่